เอาอีหยังสมหญิง
โอ้ยหิวข้าวเด้บ่มีเอียงบักไม้พี่น้องเอ
อืม อื้ ม ได้หยังกินละมื้อนี้น่ะ
ย มื้อนี้ปลาแห้ง
อืม
อันนี้พ่อเท้าไปตึกปลามา
อืม
แม่เท้าไปตากแดด
อืม
แล้วก็เมียเมียทอดให้ก
โอิ
น โอ้
้
ย
ย
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด
เออ พี่สะใภ้เมื่อวานมาเยี่ยม
มาเยี่ยม
มาเยี่ยม
อืม
แล้วก็ซื้อมาให้กิน
โอ้ยเนาะ
โอ้ยแหนมเนื้อ
อันนี้แหนมเนื้อ
แหนมเนื้อ อันนี้เมียไปซื้อที่ตลาดมากิน
โอ้
โอ้ย
ย สุดยอดเลยว่าสมหญิง
ของแซ่บได้นี่นะ
เอายังมีอีกอีหยังล่ะ
บอกนาวสวนยาทา
โอ้ บักนาวสวนยายทา
โอ้ย
อืม โอ
หอมเด้นี่นะ
้ หอมเด้อนี่นะ
ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะกินข้าวก่อนเด้อ
พู้นน่ะ ข้าวเหนียว
โอ้ยข้าวเหนียวสวนยาทาเด้อ
อืม
ปาด
โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะ มักหลาย
อืมอืม
อืม แซ่บแรง
อือหื อแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บอืม ปลาแห้ง
โอ้ย
ปลาข่อเดะนี่
ปักคอได้นี่นะ
อืม <laughs> ลืม ลืมอาหารอิหร่านแล้ว
อีหลีดิ
อืม
นานมากไม่ได้กินอาหารบ้านฉันอ่ะ
อืม ลืมอาหารฝรั่งแล้ว
แหนมเนื้อ
แหนมเนื้อ
อืม
แหนมเนื้อก็ส้มส้มนิดนึง
อืม
อืม
แซ่บ
แซ่บ
อืม
โอ้ย ตบท้ายของหวานอีกแล้ว หวานจวด อืม มักหลายพู้น
อืม
บ่ส้มบ่สมหญิง
อืม
ส้มอยู่แต่ว่าแซ่บแม่นบ่
แซ่บ
อืม
อื
อืม
ม
พู้นน่ะ เอ้ย เอาเปลือกออกเพราะว่าเปลือกมันเหี่ยวแล้ว
ใช่มันเสียเวลาเลย
อืม ปกตินี่หั้นเปลือกอ่อนอ่อนนี่กินเปลือกนำ
อืม
<laughs> อืม ข้อยน้ำลายแตก <laughs> น้ำลายแตกเด้
มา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 
พู้นน่ะ อื
อื
ม
มอืม
สุดยอดเลย สุดยอดเลย โอ๊ย น้ำลายแตก
ของอีสานน่ะมีแต่ของแซ่บ
อืม บักนาวนี่บักนาวอีสานบ่
ไอ้นี่เนี่ย ฮะ
บักนาวอีสานบ่
อีสานเบิร์ดอันนี้ของอีสานไง
อืม อืม
ส่วนยาทา
เอ้ย สุดยอดแล้ว
มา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 
อืม นะ อืม
อืม โอ้ย
โอ้ยพุ่นน่ะ
อื
<laughs> น้ำลายแตกน้ำลายแตก
ม อืม
<laughs> ผู้ถ่ายผู้ถ่ายคลิปกับน้ำลายแตกสมหญิงเอ้ยอืม
อืม แซ่บตัวนี้น่ะ
โอ้ยนะอืม พุ่น อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ยัง
เจออาการมื้ออื่นได้
เจออาการมื้ออื่น
เจออาการมื้ออื่นได้
เอาคือสิพ้อมื้ออื่น <laughs> เออเท่านี้ล่ะ